ทิ้งค่าตัว สี่ ล้าน ขี่ซาเล้งมานั่งขายเงาะ บ้านหรูอรอุมา สิทธิรักษ์ อำลาทีมชาติมีแฟนตำรวจหล่อ ยังไม่เลิกทำงาน นอกเหนือจากแบบอย่างความเป็นมืออาชีพในสนามที่ทำให้ใครหลายคนได้เห็นแล้ว อีกบทบาทหน้าที่ของเธอที่ต้องชื่นชม ก็คือการเป็นลูกที่กตัญญูต่อครอบครัว ด้วยการเก็บเงินสร้างบ้านให้กับครอบครัวของเธอได้อยู่อย่างสุขสบายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา เธอสามารถทำความฝันได้สำเร็จ ด้วยการสร้างบ้านให้กับครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในชีวิตของเธอ พอบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขในครอบครัว ฝันที่เป็นจริง บ้านสิทธิรักษ์ และแล้ววันนี้ก็มาถึงสักที สิ่งที่อยากทำมาตลอดคือสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ ดีใจที่ทำตามฝันได้สำเร็จ สาววอลเลย์บอลเผยสำหรับบ้านหลังนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเธอที่สู้มาทั้งชีวิตกว่าจะมีวันนี้ ด้วยพื้นที่ใช้สอยรวม สองร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัวไทย หนึ่ง ห้องพักผ่อน และ สอง ที่จอดรถ ใช้งบในการก่อสร้างประมาณ สามล้านห้าแสน บาท ภายหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอิตาลี เมื่อครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วัน ต่างแยกย้ายกลับไปพักผ่อนกับครอบครัวโดยในรายของสาวอรอนุมาสิทธิรักษ์ นักวอลเลย์วัย สามสิบห้า ปี เดินทางกลับไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเกิด ซึ่งระหว่างนี้นักวอลเลย์ซุปเปอร์สตาร์ชาวปักใต้ ได้ถือโอกาสตระเวนจำหน่ายเงาะโรงเรียน ผลไม้ขึ้นชื่อของเมืองคนดี รวมถึงสตอ เมื่อแฟนคลับเห็นนักกีฬาขวัญใจมาจำหน่ายผลไม้ จึงส่งข้อความให้กำลังใจ พร้อมกับสั่งออเดอร์สินค้าทางสื่อออนไลน์ส่วนตัวของอรอุมาเป็นจำนวนมากสำหรับชีวิตส่วนตัวของเธอนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ออนออนอุมานั้นเคยคบหาดูใจอยู่กับแฟนหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว ปาโบเฟนันโด ดีกรีนักวอลเลย์ชาวบราซิล โดยได้คบหาดูใจกันอยู่สักระยะหนึ่ง ก่อนที่ทั้งคู่จะได้เลิกลากันไปในที่สุด และพบว่าเจ้าตัวได้มีแฟนหนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจซะแล้ว โดยทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานร่วมปีแล้ว